เฮ้ยกินนมแล้ว กินนมอ่ะกินดีๆกินดีๆ เออ อ่ะอุ้ยนั่งพับเพียบอุ้ยดู นั่งพับเพียบดูครับ นั่งพับเพียบ ครับ นี่ครับ นางขี้ดื้อครับหนีนอนครับ หนีนอนเสย เมื่อเช้ายังวิ่งไล่ชนอยู่เลย นี่ แป้งไม่ต้องปกโลก นอนหลับปุ๋ย นี่พี่เดือน เจ้าก็นอนพี่แห่เจ้านอน เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ อืม แม่แป้ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆ อุ้ยอุ้ยมีสะดุ้งมีสะดุ้ง อืมขาหลัง อืม แนะ เห็นแล้ว ละเมอหรือเปล่า เรามาดูกันอีกที ละเมอครับสรุป นอนนอนนอน หลับเลย เนี่ย โอ้ดูท่านอนครับดูท่านอน กุลสตรีไทยมากนอนขาทับกัน จะนอนหรือว่านอนนี่สรุป ลุกไม่ขึ้นครับ ลุกไม่ขึ้น แนะรับจ้อยจะลุกหรือนอนแนะเอ้า แนะ เนาะทากบก่อนอ่ะอุ้ยนั่งพับเพียบอุ้ยดู นั่งพับเพียบดูครับ นั่งพับเพียบ โอ้โห อุ้ย อุ้ย ไม่กวนครับให้ เอฟ ซี ดูเวลาน้องนอนดูนั่นพลิกโต อยู่ดูห่วงโซ่แม่มากจับแม่มาเลย ไม่แม่ไปไหน อยู่ใกล้แม่ โอ้ ถ้านอนดู ฟังใกล้ๆดูเสียงโกนครับเสียงโกน ทำอะไรจ้าสาวน้อย เหลตามองทำไม อะไร อ่ะนอนนอนมากวนละ <laughs> โทษโทษ ทานอนเพิ่นไหม อือ เอ้า จักสินอนบ่นอน หลับก่อนหลับก่อนละ อืมโอเค นอนท่ากบ หลับอีดีดีนั่น หลับบ่นั่นแปลงอย่าปลุกลูก เฮ้ยอุ้ย ดูเศษหญ้าติดตาด้วย เฮ้ยท่ากบ ลุกแล้ว ดูจับโซ่แม่ แม่จะเสียงดังหลายสินอน เดินมาแล้วนะครับ ชนไม่ได้ครับผมใส่ชุดนักเรียนนะครับ อย่า เออ เจ้าไปไป ไปไปนอนไป ไปนอนไป อืม หิวนมหรือเปล่าไม่นอนเนี่ย แต่ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปน้องนอนนานแล้วนะครับ นอนประมาณครึ่งชั่วโมงเกือบหนึ่งชั่วโมงได้ ก็เลยลองมาถ่ายดูสงสัยจะนอนแบบพอใจละ พอบวก พร้อมชนพร้อมเล่นฟุตบอล อะไรอ๋อ เล่นดินเหรอ เล่นดินชื่อ เฮ้อย่ากินสกปรก ไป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 กินนมคุณไป ไปกินนมไป <coughs> ไปไล่ไปกินนม ไม่ให้กินดินหรอกมันไม่อร่อย <laughs> ยังมาฟังอีก เจ้าไปไปไปนู่นไป เออ อืม เฮ้ย มานี่มาเจ้ามานี่มาเจ้ามานี่มา มานี่มา โอ้โห ใจใจแลนนอนเต็มอิ่มแล้ววิ่งเร็วเลย วิ่งสวายเลย ดูครับ หานมกินแล้วครับ ตื่น มาก็ต้องกินนม เจ้า ทำอะไร ทำอะไรเจ้าสาว เคี้ยวเลยอย่าจกปากตัวเอง เนี่ย เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดอีหยัง เฮ้ยกินนมแล้ว กินนมอ่ะกินดีๆกินดีๆ เออ เนี่ย เมื่อ ดูพุง พุงพุย พุงพุง จะกินนมอีกเหรอ โอ้โหเขาไม่ให้ถ่ายครับ สมหญิงไม่ให้ถ่ายนะมันไม่สุภาพ เดินบังแล้วเราจะไม่ถ่ายแล้วเราจะดูพี่เดือน เดี๋ยว รอน้องกินนมเสร็จก่อนเราค่อยถ่ายนะครับ มันไม่สุภาพพี่เดือนทำอะไร น้องไปทำงาน <coughs> น้องไปทำงานพี่เดือนยืนโยก มีความสุข อยู่คนเดียวเงาเงา สไตล์ชายโสด ชายโสดก็ต้องอยู่คนเดียวนะพี่เดือนเอ้ย อืมพี่เดือน ยังไม่ได้เก็บขยะนะเพราะเพราะพ่อเดินเมื่อเมื่อ เมื่อเช้าไปตั้งแต่เช้ามืดครับไปตั้งแต่ตีสามเอ้ยตีสี่ตีห้าครับ ก็เลยไม่ได้เก็บขยะพี่เดือน เฮ้ยตัวแสบมันกินนมเสร็จแล้ว มันเดินมาแล้ว อะไร อิ่มยัง อิ่มยังเจ้าสาว เฮ้ย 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 ไม่กลัวเลยครับ ไม่มีความกลัวเลยแม่หญิงคนนี้ เฮ้ย ทำนะปอนไปโรงเรียน โอ้ย โอ้ คนหรือช้างวิ่งเร็วเหมือนกันครับ ช้างวิ่งก่อนคนเลย วิ่งทำไมพี่ตัวเองทักทาย กลัว ดูไฟไฟน้องทองเจ๊ไฟ ยุบลงเยอะแล้วนะ ไม่ค่อยจะมีเลย นี่ไม่ค่อยมีเออ อย่าทำเราสิ เนี่ย นั่นไฟไม่ค่อยมีแล้วยุบแล้ว ยุบเลยเรียกเจ๊ไฟไม่ได้แล้วนะ เรียกซอเจ้านะ ซอจันเจ้า เฮ้ เนี่ยแม่แป้ง แป้งก็ยืนรอนะถึงน้องดาว เจ้าคิดถึงพี่ดาวบ่ เจ้า ฮะ พี่ปอจะไปโรงเรียนแล้วว่าปิดคลิปดิ อ่ะถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับ